สำหรับใครนะคะที่มีปัญหาเป็นสิวง่าย ผิวแพ้ง่าย เกาะผิวพัง ต้องการกู้เกาะผิวแบบเร่งด่วนนะวันนี้พี่สอมมัดรวมนะคะ กลุ่มมอยเจอไรเซอร์ทั้งหมด หก ตัวเลยนะคะ เดี๋ยวมาเริ่มกันที่ตัวแรกกันเลย ตัวแรกนะคะ ตัวเทอรี่นะคะ ตัวนี้เป็นเทคโนโลยีนวัตกรรมของประเทศไทยนะคะ สารสกัดหลักคือดอกดาหลา ช่วยในเรื่องของการลดเชื้อแบคทีเรียเกาะสิว ที่สองนะคะคือตัวมอยส์ฉ่ำบัว ตัวนี้ดีมากค่ะทุกคน คือแบบใช้แล้วผิวฉ่ำนานไปหลายวันเลย ตามคำเคลมของเขาเขาบอกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ชั่วโมง ตัวที่ สาม ค่ะทุกคนของ SkinPro อาร์ เอ็กซ์ ตัวนี้เป็นสูตร Sensitive Skin นะคะ ขอเรียกสั้นๆว่า Moist Safe Zone นะคะ เพราะว่าตัวนี้คือทำมาเพื่อผิวแพ้ ผิวระคายเคือง ผิวที่พังมาโดยเฉพาะเลย ใช้ตัวไหนมาลองใช้อะไรใหม่ ๆ แล้ว เกิดอาการแพ้เนี่ยกลับมาที่ตัวนี้ตัวเดิมนะคะ ที่แบบเป็นตัวยืนพื้น ผิวก็จะกลับมาแบบแข็งแรงใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ ถัดไปตัวนี้ค่ะ ขอเรียกว่าครีมใบบัวบกเหมือนเดิมนะคะ ตัวนี้คือเป็นใบบัวบกนวัตกรรมจากประเทศเกาหลีนะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้มันจะช่วยในเรื่องของความระคายเคือง แดง แสบผิว อีกตัวหนึ่งค่ะทุกคนตัวถัดไปตัว D Program ค่ะ D Program เนี่ยขึ้นชื่อแล้วในเรื่องของ Clean Beauty นะคะ คือช่วยกู้ผิวในเรื่องของแบบเปาะผิวความสมดุลของผิวในด้านของ Skin Microbiome ได้ดีมาก ตัวสุดท้ายค่ะ ก็คือมาแรงไม่แพ้ใครนะคะ ตัวของ La Roche นะคะ Cicaplast Baume บี ไฟว์ นะคะ ใครที่ไปทำเลเซอร์มาหรือว่าไปแบบมีอาการผิวแดงระคายเคืองตัวนี้โบกไปแล้วก็รู้สึกว่าแบบอาการแดงระคายเคืองต่างๆจากการทำเลเซอร์ตัวนี้ดีหายเลย